ไปแล้วนะ
อ่า
ไปเลยพี่อา
อ่าสวัสดีค่ะ
จีบยังไงให้เขาใจอ่อนคนข้างหลังเราเนี่ย
ก็จีบทุกวันเลยก็เหมือนจีบ คือพอดีพี่เออ่ะเหมือนกับอันนี้พี่เอพูดเลยนะคะพอดีช่องเจ็ดครบรอบหกสิบปี
ค่ะ
ซึ่งเราก็อยู่กันมากับช่องเจ็ดก็ประมาณครึ่งชีวิตของเราแล้วไอ้เดีย
มันต้องมีสัก เออมันต้องต้องต้องโปรเจกต์ใช่ไหม
แล้วพี่เอก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ถ้าพี่เอจะทำจริง
อ่า
ๆ อ่ะ ถ้าไม่ใช่พี่อ้ำเล่นพี่เอก็ไม่ได้อยากจะทำไอ้เนี้ยเพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยมีความพยายามต่อไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะ
อ่า
จากการที่พี่ทำละครรักสาบสูญที่เงินสาบสูญไปเลย35ล้านนะคะพี่เอก็ยังไม่ท้อเพราะว่าพี่เอรักในละคร
ค่ะ
เหมือนกับที่ใครเป็นนักร้องแล้วเขารักร้องเพลง เหมือนใครเป็นนักแสดงแล้วทุกคนเห็นไหมตอนนี้เวลาใครที่เหมือนกับน้องๆ นักแสดงบางคนที่ไม่มีงานแล้วเวลาเขาได้มาเล่นอ่ะ แล้วเหมือนทุกคนปล่อยพลังเต็มที่
ค่ะ
พี่เอก็อยากเห็นบทบาทนั้นของทุกคน มันก็เลยทำให้กับที่เดี๋ยวทางช่องเจ็ดน่าจะออกมาพูดเองเรื่องนี้ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรของเขาอย่างเนี้ยค่ะ
แต่ว่าส่งไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสนอไปแล้ว
ทุกอย่างผ่านหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
เหลือพี่อ้ำอย่างเดียว
อ้าว
เหลือช่องจะเป็นคนแถลงข่าว พี่อยากให้เป็นคำพูดออกมาจากช่องนะคะ
ความหวังของแฟนๆก็คือมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
พี่ว่าสำหรับพี่ 99เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้
เมื่อกี้พวกเราช่วยกันอยู่ด้วย
ที่พวกน้องๆช่วยกันเมื่อกี้คือนี่แหละค่ะ
พี่เอบอก
คือหนึ่งเปอร์เซ็นที่เหลือ
เนาะ
ใช่ค่ะ พี่ก็เลยบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เพราะว่าหนึ่งเปอร์เซ็นที่เหลือนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยค่ะ ที่จะแบบเหมือนกับทำคนหนึ่งที่เราขอเขาแต่งงานแล้วเขาจะยอมอะค่ะนึกออกเพราะฉะนั้นเพชรที่ต้องขอแหวนมั่นเขาอะต้องมูลค่า
เหลือเหลือแค่สวมละ
เหลือแค่หลักว่ากระดาษอยู่ที่เท่าไหร่อะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
สำหรับปีนี้เป็นแฟนยกให้พี่เอเป็นโค้ชตกประจำตัวพี่อ้ำในการที่จะตอบเรื่องอะไรรู้สึกไงบ้างครับพี่เอ
ค่ะ ก็แบบว่าเหมือนเขาคงเห็นว่าอยู่กันทุกวันนี่เนี่ยค่ะก็เลยแบบว่าตอบผิดตอบถูกบ้างโดนด่าบ้างอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
เออ
ก็แก้ตัวกันไปอย่างเนี้ยค่ะนะ
เริ่มจากเราจบที่เรา
รถกระเป๋า
ใช่เรื่องเราเป็นสารตั้งต้นที่เราเ
ที่เรา
แต่เราก็เข้าใจได้ใช่ไหมพี่เอ
ริ่ม ก็รักกันนี่เนี่ยค่ะ มันก็เลยแบบว่าพี่เอเข้าใจได้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเหมือนที่พี่เอเข้าใจอะค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างเรื่องคลิปล่าสุดโดนดุเยอะไหมคะพี่เอ
ก็บอกว่าเธอต้องจัดการในสิ่งที่เธอตั้งต้น ก็เลยต้องออกมาพูดแล้วก็ตอบไปเดี๋ยวค่ะไอเดีย
ตอนนั้นคนคนถามพี่เอเยอะไหมแบบโทรหายวุ่นวายอะไรพี่วันนั้น
เห็นบอกว่า
น่าจะเยอะ
เอา
วุ่นวาย
เยอะสิเยอะเยอะเยอะด้วยการที่พี่เอเป็นคนชอบถ่ายอะไร แล้วก็ลงเพลงอะไรอย่างเนี้ยบางทีก็คิดน้อยไปเพราะเรายังเด็กอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้
เออนะครับ
เป็นเด็กใหม่ในวงการ
เราเป็นดาราน้องใหม่ทุกคนแล้ว
ซึ่งมันบังเอิญแมท
ใช่แล้วพี่อ้ำก็เป็นแบบผู้จัดการเขาเป็นดารารุ่นพี่อย่างเนี้ยเขาก็จะมีความคิดวิจารณญาณมากกว่า
ค่ะ
เราก็อาจจะโดนดุบ้างเป็นเรื่องปกติอย่างเนี้ยค่ะนะครับ
เออ
แต่ว่าผู้จัดการแล้วก็โค้ชตกคนนี้อย่างเอสุภชัยก็ไม่ยอมแพ้
เอสุรเอสุภใจหรือเอสุรใจ
เอสุภชัย
เอ
ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมครับ
ไม่ยอมแพ้ค่ะ แบบว่าสู้สู้สู้มากอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
เลยเลยมีกฎเหล็กกันไหมคะว่าเอ้ยอันนี้ห้ามถ่ายนะนู่นนี่นั่นอะไร
อ๋อตลอดเลย แต่พี่ก็ไม่ห้ามพี่ไม่ได้อย่างเนี้ยพี่พี่เบอร์ใส่อย่างเนี้ยค่ะเพราะพี่รู้ว่าทุกคนอยากเห็นอย่างเนี้ยตาม moment น่ารักน่ารักอย่างเนี้ยค่ะนะครับ
moment น่ารักน่ารัก
พี่เอ
แต่อย่างเรากลัวไหมเขาบอกพอมันออกมาแล้วคนก็ไปโยงพี่อ้ำว่าแบบเออไปคืนดีอะไรแบบเนี้ยค่ะตรงข่าว
อ๋อพี่ก็เลยต้องแถลงข่าวโดยการโพสต์ออกมาว่าไม่ใช่นะไอ้เนี้ย อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเหมือนกับตามข่าวที่เกิดขึ้นอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
โอเค พี่ครับขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องครับ
ค่ะ
มันมีข่าวของเรื่องพระเอก
ค่ะ
ที่เหมือนประมาณว่าภรรยาคลอดแล้วก็
อ๋อ
บอกว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองหลายๆคนโยงไปว่าเป็นเด็กในสังกัดของพี่เอ
ดีเอ็นเอออกมาไม่ใช่ลูก
อ๋อ อันนี้พี่ยังไม่ทราบเรื่อง อันนี้พี่พี่ไม่ทราบเลยจริงๆ
ครับ
น่าจะไม่ใช่นะคะพี่ว่าถ้าเดี๋ยวพี่ลองถามดูนะคะ
อ่ะพี่เอรู้ใช่ไหมครับว่าในเด็กในสังกัดของพี่เอคือใคร
น่าจะ น่าจะ เออน่าจะใครดีครับพี่ไม่ทราบว่าเด็กพระเอกเยอะ
นอกจากขออนุญาตที่เป็นพี่เอ พี่เอธนาพงศ์
อ๋อ ไม่พี่ว่าไม่น่าใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวต้องถามพี่เอสพี่ว่าไม่ใช่นะคะในความรู้สึกว่าพี่เอสเพิ่งไปหวัดดีปีใหม่
อ่า
พี่เอมาวันนั้นก็เจอกับป้าจ่างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ป้าจ่างก็สัมภาษณ์เองไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยแสดงว่าพี่เอก็ตามข่าวเหมือนกันนะ
คุณพี่เอตามคลิปมาจากเหรอคะ
ตามข่าวของ
เออ ใช่ใช่ป้าจ่างก็อยู่
เอาสารตั้งต้นเหรอคะ
ป้าจ่าง ใช่ป้าจ่างสัตว์ต้นต้นทุกเรื่องอย่างเงี้ยป้าจ่างก็นั่งบอกดีใจมากได้เจอพี่เอสเอเดียเออเดี๋ยวปกติพี่เอสไปหวัดดีปีใหม่แต่ป้าจ่าง
เออ
อืม
เอาพี่เอสเข้ามาในฉากแล้วก็เป็นแขกรับเชิญป้าจ่างเรียบร้อยเลย
อ่า อ๋อ
แต่มั่นใจว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องนั้นจริงๆเขาก็ต้องมาปรึกษาปรึกษาอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะ
ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้มีคำปรึกษาไม่ได้มา
ไม่เลยค่ะไม่เลยใช่ค่ะนี่กำลังจะชวนพี่เอสไปงานเอแฟร์ครั้ง
สบายใจได้ใช่ไหมครับพี่
อ่า
ต่อไปอยู่เห็นแกว่าแกจะมีข่าวแกพูดแต่แกว่าแกจะออกซิงเกิลร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็รอก็รอฟังจากปากเขาเนาะ
รอรอเนาะ ก็รอฟังดูนะคะใช่ค่ะนะคะ
ได้ครับ
โอเค
ที่ว่าไม่ใช่นะสำหรับพี่นะคะ ที่พี่ทราบตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ